ยังไงยังไงก็อย่าลืมปิดอบายไว้ก่อนล่ะนะศีลเนี่ยเป็นตัวที่ปิด อบายเนี่ยนะก็กายสังวรวจีสังวรมโนสังวร พระภิกษุก็เนี่ยนะก็สำนวนว่าเสียชาติเกิดเป็นอย่างมากเลยนะถ้าบวชเข้ามาแล้ว ทุศีลถามว่าเสียชาติเกิดเนี่ยเสียชาติเกิดยังไงคือเสียชาติที่ได้เกิดมาในชาติของพระ อริยะเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นการเกิดครั้งที่สองไหมที่มาถืออริยชาติชาติตามพระพุทธเจ้าที่เป็นพระอริยชาติเนี่ยนะ แล้วก็ถ้าบวชเข้ามาแล้วมาประตูอมตะนิพพานเลยนะศีลเนี่ย ทีนี้ถ้า ศีลไม่ดีก็คือเหมือนกับเอาอะไรสักอย่างไปติดประตูไว้เป็นอย่างดีเลยนะบอกฉันไม่ออกทางนี้ มันทางอมตะฉันไม่เอานะ ก็เลยเรียกว่าปิดประตูนิพพานแล้วก็เบิกประตูอบาย แล้วก็ถ้าดูในอัคคีขันธูปมาสูตรเนี่ยแล้วก็โอ้ชัดเลยนะ ก็บอกว่าในสูตรนี้แสดงจบนะพระภิกษุกระอักเลือด60รูป สงสัยท่านเป็นโรคกระเพาะมั้ง <laughs> นะ ก็เลย แสดงนะเขาบอกว่ากรดมันหลั่งมากนะแต่ว่าฟังจบแล้วก็อาเจียนมาเป็นเลือดเลย60เลือดมันร้อนมากร้อนในอกเลยอ่ะ60รูปบรรลุเป็น พระอรหันต์อีก60รูปลาสึกทันที <laughs> นะ พวกลาสึกทันทีเหมือนกัน แต่ก็สุดนั้นนะพวกที่กระอักเลือดตอนหลังก็บวชเป็นเณร นะก็คือเป็นปาราชิกในเป็นพระภิกษุนะก็ถือบวชเป็นสามเณรก็บรรลุเป็นอริยะนะ เป็นพระอนาคามีเป็นต้นเนี่ยนะแต่ว่าไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ส่วนพวกที่ทุศีลเป็นเนืองนิดสึกไปก็ตอนหลังก็บรรลุมรรคผลเหมือนกัน แล้วก็พยายามพิจารณาโทษของความทุศีลนะ แต่จริงๆก็ศีลที่เห็นชัดเจนเลยนะถ้ามุ่งกุศลธรรมชั้นสูงเนี่ยศีลนำมาซึ่ง อะไรอวิปปิสารอวิปปิสารนำมาซึ่งปราโมทย์ปราโมทย์นำมาซึ่งปีติปีตินำมาซึ่งปัสสัทธิปัสสัทธินำมาซึ่งสุข สุดยอดของศีลนะโดยลำพังตัวศีลจะทำให้ถึงความสุข นะฉะนั้นคนมีศีลจริงๆจะเป็นคนที่มี ความสุข คนถ้าจะตายตอนนั้นจะเสียใจไหมนึกถึงศีลของตัวเองที่รักษาไว้ดีก็ไม่เสียใจละ แล้วก็ศีลเนี่ยถือว่าเป็นบาทของสมถะเป็นอย่างดี คนนะถ้าจะรักษาสมาธิแต่ไม่รักษาวาจาเนี่ยสมาธิจะยืดไหม ไม่ยืดเนี่ยนะ เพราะพวกการรักษากายวาจานะจะรองรับสมาธิเป็นอย่างดี เพราะสมาธินี่เป็นชื่อของจิตเจตสิกไม่เกลื่อนกล่นกระจัดกระจาย
เนื่องด้วยทุกๆวันพระ จึงขอเชิญชวนเพื่อนๆ ร่วมกันรักษาอุโบสถศีล เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ตลอดถึงสมาทานอนิจจศีล ให้เนืองๆตลอดกาล สาธุ สาธุ สาธุ
องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม